สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ความเก่งกาจ อำนาจที่อยู่ในตัวคุณทำให้ศัตรูเกรงกลัวนะคะ มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ เราจะใช้ไพ่พรหมญาณนะคะ และไพ่ยิปซีเป็นการทำนายดวงชะตาของคุณ เปิดดวงชะตาของคุณนะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการกด subscribe แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ ตรวจสอบพลังงานลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ ฝ่ายธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจมินายราศีมิถุนธาตุลม มูลราศีมีนราศีกรกฎ แอรีสนะราศีเมษชาวธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สี่ ยี่สิบสาม สามสิบเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบสี่ หนึ่ง แล้วก็สิบแปดนะคะ วันนี้เราจับได้ไพ่พรหมยาน มีไพ่ท้าววิรูปักษ์นะคะ ไพ่พระเพลิง ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรสนะคะ เป็นพลังงานของนะคะ เอ่อ องค์เทพที่เป็นเทพผู้ชายล้วนเลยนะคะ พลังงานของท้าววิรูปักษ์เนี่ยนะคะ เป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพในสี่ท้าวจตุโลกบาล มีหน้าที่ดูแลปกป้องภัย พยานอันตรายต่างๆ คุ้มครองในด้านทิศตะวันตกนะ แล้วก็ทรงปกครองด้วยนาคแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย จะเป็นบุคคลที่มีความสุขุมเยือกเย็น มีความนิ่งสงบ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีการคิดพินิจพิจารณาทบทวน ในการขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆนะ เป็นคนที่มีพลังจิตเข้มแข็ง มีญาณอย่างรู้ แล้วก็นะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วย การใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ เป็นการที่สร้างความเด็ดเดี่ยว เยือกเย็น มุ่งเน้นไปในเรื่องของการนั่งพินิจพิจารณาไต่ตอง ฉะนั้นนะตัวท่านเองที่มาเจอคลิป คลิปนี้หรือว่าพลังงานของตัวท่านเนี่ย จะเป็นบุคคลที่มีความคิดลึกซึ้ง เก็บความรู้สึกไว้ในใจได้เป็นอย่างดี ไม่ชอบที่จะแสดงออกนะคะ ต่อมาก็เป็นพลังงานของพระเพลิง เป็นเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ มีลักษณะนะคะ ความโดดเด่นมีดวงตะวันดวงไฟที่ประจำอยู่บนเทวโลก มีสายฟ้า สวมสร้อยเป็นสังวาล สวมมงกุฎเป็นรูปพระอาทิตย์ ท่านใดที่พบเจอไพ่ใบนี้นะคะ จะมีความเดือดร้อนใจ มีความขัดแย้ง มีการทะเลาะวิวาท มีเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์ใจไม่สบายใจ ฉะนั้นจึงควรที่จะต้องใช้ความสงบ ความสุขุมในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการที่จะต้องอึดอัดในเรื่องของการทำงาน สภาวะของความร้อนใจในองค์กรภายใน อาจจะมีเจ้านายเพื่อนร่วมงานที่สร้างความตึงเครียด ความเบื่อหน่าย ทำให้คุณรู้สึกอยากจะออกงานเปลี่ยนงานนะ ณ ช่วงนี้เวลานี้ และนะ ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพหนึ่งในสี่ขององค์ท้าวจตุโลกบาลนะคะ พลังงานของไพ่ท้าวเวสสุวรรณจะมีความเข้มแข็ง มีความดุดัน มีความเด็ดขาด กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนจริงใจจริงจัง มีจิตเมตตาต่อบริวารและผู้ด้อยโอกาส จะเป็นผู้บุกเบิก แก้ไขปัญหา มีเทคนิคแล้วก็วิธีการเฉลียวฉลาดแยบยลในการเผชิญกับปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับงานนะ บุคคลที่ได้ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับราชการทหารตำรวจนะคะ หรือว่าท่าเรือการขนส่งต่างๆ จะมีโชคลาภในด้านของการเงิน มีความมั่นคงเข้ามา มีรายได้ไม่ขาดสายนะคะ มีทรัพย์สมบัติมากมาย และไพ่ท้าวทัตตรสนะคะ เป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพในสี่ขององค์ท้าวท้าวจตุโลกบาล มีความเชี่ยวชาญช่ำชองในเรื่องของการดนตรีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นสิริมงคล การดูแลการปกป้องคุ้มครอง ท่านนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องของการที่หากมีเหตุใดที่จะเผชิญหน้านะ หรือว่าประสบภัยปัญหาต่างๆ ท่านจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่บาดเจ็บนะคะ จะมีสติปัญญา จะมีความจำเป็นเลิศนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีในเรื่องของ การพลิกแพลงนะ การใช้กลยุทธ์ต่างๆในการแก้ไขสถานการณ์ นะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีสัมผัสที่หกได้นะคะ อืม ก็มีเซนส์เนาะ เซนส์แม่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีนะคะ เปิดดวงชะตาของคนที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร เพราะว่าความเก่งกาจอำนาจที่แฝงอยู่ในตัวคุณ ทำให้ศัตรูเกรงกลัว เนาะ เรามาดูกันว่า ขออนุญาตเทวดาจำประจำตัวของคุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ นะ เปิดดวงชะตาของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ พลังงานที่แอบแฝงอยู่ในตัวคุณนะคะ ทำให้ศัตรูเกรงกลัว เป็นพลังงานแบบไหน นะ คุณเป็นคนอย่างไรนะ มีพลังงานใดแอบแฝงอยู่ หกถ้วยนะคะ เป็นพลังงานเหมือนนักรบนะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะ แต่คุณจะมี ความเก่ง ความฉลาด ความกล้านะ ชอบเดินทาง ชอบนะ ออกแรง หรือว่าเหมือนกับเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่อยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบเดินทางไกล นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ รักความมั่นคง เป็นคนขยันทำมาหากิน อาจจะเหมือนมีรายได้นะคะ เอ่อ มีอาชีพประจำ แล้วก็อาชีพเสริมด้วยนะ เป็นคนที่คิดการไกล นะ มีเหตุและผลในการตัดสินใจ เป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้พลังงานคุณเหมือนมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะ หรือว่ากำลังที่จะไป เอ่อ เรียกว่าเดินทางไปรับตำแหน่งหน้าที่การงานไปเฉลิมฉลอง นะคะ เหมือนงานที่คุณทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่ง นะ ถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับข้าราชการคนในเครื่องแบบ ก็มีการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะ เหมือนกับว่า การทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของคุณในสิ่งที่คุณทำมันประสบความสำเร็จมากๆเกินคาด นะเกินสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะด้วยความรู้ความสามารถของคุณด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นมุ่งมั่นของคุณและนะความดีของคุณนะความเสมอต้นเสมอปลายของคุณความขยันของคุณทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะ นะอุปสรรคต่างๆนะคู่แข่ง นะเหมือนกับว่าจะต้องยอมรับในฝีมือของคุณ นะคะก็ถือว่าตัวของคุณที่มาเจอคลิปคลิปนี้ นะคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จมากๆณช่วงเวลานี้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตด้วยนะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ที่เหมือนกับใช้ความขยันใช้ความอดทนใช้ความรู้ความสามารถเก็บเกี่ยวนะคะรายได้แล้วก็สิ่งต่างๆนะคะประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงได้รับการยกย่องได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสังคม นะที่ทำงานที่คุณอยู่นะคะก็ถือได้ว่า เอ่อความกล้าความขยันของคุณมันเหมือนกับว่ามันมาถูกทางแล้วนะคะมันประสบความสำเร็จแล้ว นะคะก็จงทำมันต่อไปเนาะ แล้วก็ หกถ้วยเนี่ยน่าจะเป็นพลังงานของการที่ คาดหวัง นะสิ่งที่คาดหวังแล้วก็กำลังจะสมหวังด้วยนะคะคุณอาจจะเคยนะคะคาดหวังเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะสิ่งสิ่งนี้ก็จะได้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องราวดีๆ นะคะสิ่งที่คุณต้องการจะสมดังปรารถนาแน่นอน เรามาดูกันนะความเก่งกาจอำนาจที่อยู่ในตัวคุณนะคะที่ทำให้ศัตรูเกรงกลัวนะคะมีอะไรบ้าง เรามาดู พลังงานอำนาจนะที่แอบแฝงอยู่ในตัวคุณ ทำให้ศัตรูเกรงกลัวนะคะมีอะไรบ้าง โดดเด่นเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะคนที่ มีในเรื่องของการใช้กำลังนะคะหรือว่าข้าราชการ ทหารตำรวจนะคะ จะโดดเด่นมากๆในคลิปนี้นะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไป นะอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อแรงกายแรงใจความรู้ความสามารถสติปัญญานะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทไปเหนื่อยยากลำบากมามากมายทั้งเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆนะความเหน็ดเหนื่อยต่างๆนะคุณก็เหมือนกับใช้ความอดทนใช้ความขยันนะใช้สติปัญญาพินิจพิจารณานะวางแผนแก้ไข ปัญหาต่างๆด้วยความรู้ความสามารถของคุณบางครั้ง นะคุณอาจจะเหมือนกับเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้มาแต่คุณก็สามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีแม้จะเหมือนกับว่าจะสร้างปัญหาให้กับคุณบ้างจะทำให้คุณเหมือนรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายบ้างแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณก็สามารถที่จะทำให้เหมือนกับเอ่อผ่านพ้นมาได้ด้วยดีอะ เนาะณตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานเหมือนตัวของคุณเนี่ยประสบพบเจอเรื่องราวเหตุการณ์บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะงานที่ทำนะคะความรับผิดชอบต่างๆ มันเหมือนนะคะภาระต่างๆที่คุณแบกรับไว้อะนะคะ เอ่ออาจจะถูกนะเจ้านายกลั่นแกล้งนะคะเพื่อนร่วมงาน นะคะที่เหมือนมอบหมายหน้าที่การงานให้กับคุณ แล้วคุณก็ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ นะคะแก้ไขแล้วก็คลี่คลายปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีสิ่งที่ศัตรูนะคะเห็นความเก่งกาจในตัวคุณคือ การที่ตัวคุณใช้ความสงบนะใช้สติปัญญา ใช้ความดีของคุณนะเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะคะโดยใช้ความรักความเมตตานะคะการดูแล แล้วก็เหมือนกับว่าการที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ นะไม่ได้ใช้ในเรื่องของความโกรธ ไม่ได้ใช้ในเรื่องของอำนาจนะไปข่มขู่นะ ทำให้เหมือนกับเป็นการที่ทำให้คนอื่นเกรงกลัวประมาณนี้นะคุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตกว่าเขาหรือว่านะมีอิทธิพลนะ ต่อบุคคลเหล่านั้นแต่คุณก็ไม่ได้ใช้อำนาจไปในทางที่ผิด คุณใช้ ในเรื่องของความเมตตา นะคะ ความถ่อมเนื้อถ่อมตัวในตัวคุณเนี่ยนะเหมือนกับพยายามที่จะเอาชนะจิตใจ ศัตรูของคุณ นะเป็นการที่เหมือนกับว่า ยอมรับรู้ยอมรับฟังนะคะปัญหาต่างๆจากศัตรูของคุณ สิ่งที่เหมือนกับได้ใจศัตรูของคุณมากๆคือความรัก นะเสน่ห์ในตัวคุณความเมตตาในตัวคุณนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ จากเพศหญิงนะคะศัตรูของคุณนะที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณ คุณจะใช้ ความรักความเมตตาความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณเนี่ยทำให้ศัตรูของคุณบุคคลรอบข้างของคุณ หลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ โดยที่แบบว่าเหมือนแกล้งไม่รู้นะคะเพราะว่า พลังงานของบุคคลรอบข้าง นะจะเป็นพลังงานของคนที่เหมือน ไม่ชอบ นะคะ ในนิสัยของคุณอาจจะเข้าใจผิดนะว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับเอ่อ นอกใจภรรยาสามีคนรักแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ใช้เสน่ห์ของคุณ นะทำให้ศัตรูที่มองคุณในแง่ลบนะคะ แล้วก็หันมาศรัทธาในตัวคุณได้เนาะพลังงานเหมือนกับว่าเออถ้าแบบว่าเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่ เจ้าชู้นะคะโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์นะคุณก็เลยใช้เสน่ห์ของคุณเนี่ย <laughs> ไปทำให้ศัตรูที่เป็นผู้หญิงนะคะหลงรักหลงชอบในคารมของคุณเนี่ยประมาณที่แบบว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่โกรธเคืองนะคะที่แบบมีหลายๆคนที่เข้าใจผิดตัวคุณจริงๆแล้วนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าแม้คุณจะเป็นพลังงานของคนที่ เอ่อใช้ เสน่ห์นะคะ ไปในรูปแบบต่างๆนะคะหรือว่าความเจ้าชู้ของคุณไปในรูปแบบต่างๆแต่คุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะรักหน้าที่การงานของคุณซื่อสัตย์ในสิ่งที่คุณทำนะคะจนทำให้ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับ มีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะมาสนับสนุนช่วยเหลือนะคะแล้วก็เหมือนทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของอาชีพการงาน นะบางคนท่านคือเหมือนกับว่าอาจจะมีการที่ได้รับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นตำแหน่งนะคะถ้ามีหัวหน้าเป็นผู้หญิงหรือว่าถ้าแบบเป็นผู้หญิงมีหัวหน้าเป็นผู้ชายก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือตรงนี้ก็ทำให้เหมือนกับว่าศัตรูนะคะบุคคลรอบข้าง เกรงกลัวในสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัว เป็นคนที่เรียนรู้นิสัยใจคอของบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีเป็นคนเข้าใจจิตใจคนอื่นนะเป็นคนที่เหมือนกับว่ารับรู้ถึงเรื่องราวนะวิถีชีวิตของคนอื่นประมาณที่แบบเหมือนคุณเป็นคนที่เข้าถึงคนได้ง่ายแต่บางครั้งตัวคุณเหมือนกับ อาจจะใช้ในเรื่องของ พฤติกรรมอะไรบางอย่างนะที่มันแตกต่างจากคนอื่นๆนะอย่างเช่น คุณไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครหรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับเลือกที่จะ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะเก็บตัว คือมันเหมือนกับว่าการที่คนอื่นเข้าใจคุณผิดในรูปแบบของ การที่ ใช้เสน่ห์ไปในทางที่ผิดแต่สุดท้ายแล้วนะคุณก็มักที่จะเป็นคนที่จริงจังในสิ่งที่คุณทำ นะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว นะคุณพิสูจน์ได้ให้เห็นแล้วนะพิสูจน์ให้ศัตรูของคุณได้เห็นอาจจะเป็นบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่เขาพยายามที่จะตีสนิทกับคุณพยายามที่จะออดอ้อนคุณพยายามที่จะโปรยเสน่ห์ ให้คุณหลงรักหลงชอบเนี่ยแต่คุณก็นะคะยืนหยัดความคิดของตัวเองคือแบบไม่ได้หลงเสน่ห์เขา นะไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาหรือว่าไม่ได้ทำพฤติกรรมที่นะเจ้าชู้กุ้มกิ่มใส่เขานะคุณยังเหมือนกับมีการที่ เอ่อพูดคุยในรูปแบบต่างๆอ่ะเป็นการที่เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์นะเป็นการที่เหมือนไม่จงเกลียดจงชังใครหรือว่าตัดสินใครในรูปลักษณ์ภายนอก นะคะตัวของคุณเหมือนกับ เป็นการที่พิสูจน์ความจริงนะคะพิสูจน์ในเรื่องของเอ่อเสน่ห์ของคุณพิสูจน์ในเรื่องของความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นและเข้าใจคนอื่นเข้าใจและเข้าใจในเหตุและผลของสิ่งที่คนอื่นทำนะไม่ว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคนที่อาจจะเหมือนกับพูดจาให้ร้ายคุณบ้างแหละนะหรือว่า มองคุณในแง่ลบๆนะในรูปแบบต่างๆนะก็เหมือนกับว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่เขา คิดเนาะ เรามาดูกันนะศัตรูของคุณ เกรงกลัวสิ่งใดในตัวคุณนะคะสองดาบ ศัตรูของคุณเนี่ยคือ เหมือนกับว่ามีความรู้สึก ที่เข้าใจว่าตัวคุณเนี่ย เหมือนไม่เก็บเอาเรื่องราวในอดีตอะมาจำฝังใจเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปหรือว่าคุณมีในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตความรักประสบการณ์ในเรื่องของการ เอ่อทำงานนะคะกับเพื่อนกับสังคมรอบข้างนะคุณไม่ได้ใส่ใจคุณมีการเริ่มต้นใหม่ คุณมีความคิดความอ่านที่เหมือนกับ พยายามที่จะมีสติกับการใช้ชีวิตตลอดเวลานะกับการเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา นะคุณเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดถึงถึงการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะแต่คุณก็เข้าใจว่า ชีวิตของตัวคุณเนี่ยสามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ยึดติดอยู่กับอดีตด้วยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ ความผิดพลาดในการ ใช้ชีวิตนะความผิดพลาดเกี่ยวกับ การทำงานต่างๆนะคะคุณสามารถที่จะเหมือนกับเผชิญหน้าต่อสู้ นะคะแล้วก็เหมือนกับยืนยัน ความถูกต้องให้กับตัวเองได้มีในเรื่องของการที่ สิ่งที่คุณทำนะคะทำให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างคนที่เข้าใจคุณผิดนะคะเขาได้รู้ถึง ความจริงนะที่มันอยู่ในตัวคุณเนี่ยนะคุณอาจจะเหมือนกับว่าเคยผิดพลาดเคยทำอะไรที่มันทำให้คนอื่นเข้าใจคุณผิด ในอดีตแต่ณตอนนี้เวลานี้ คุณไม่ได้สนใจแล้วคุณมีการเปลี่ยนแปลง นะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็มีความพยายามที่จะทำให้คนอื่น เห็น ในความพยายามของคุณ เห็นในความเก่งของคุณนะคะเห็นในสิ่งที่คุณทำณตอนนี้เวลานี้นะคะ แล้วก็คุณก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคุณได้ใจของบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะโดยการพิสูจน์ตัวตนของคุณในการทำงาน นะคะ ก็ถือได้ว่าพลังงานของคุณทำให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่เข้าใจคุณผิดในรูปแบบต่างๆนะในการที่คุณพยายามนิ่งเฉยไม่ใส่ใจไม่สนใจคำพูดนะการต่อว่าต่อขานการตัดสินนะตัวคุณด้วยคำพูดของคนอื่นๆเนี่ยคุณเหมือนไม่แคร์ไม่สนแล้วคุณก็ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะจนประสบความสำเร็จจนทำให้คนเหล่านั้นได้เห็นได้รู้ว่าคุณนะคะมีความ มั่นคงนะมีในเรื่องของความดีนะที่ทำให้ชนะจิตใจของคนเหล่านั้นได้เนาะก็เป็นพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ